ของขวัญสายบันเทิง
แค่นี้เหรอ
ฝากกดติดตามตรงนี้และกดกระดิ่งให้น้องของขวัญด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญก็จะเป็นแม่ค้าขายอาหา
โอ้โห
ร มีหมีแพนด้าตั้งโชว์ด้วยค่ะ
โอ้โหขายอาหารเหรอคะเนี่ยโอ้มีปูมีกุ้งด้วย มีพิซซ่าด้วยเนี่ย
แม่ค้าของขวัญเปิดร้านหรือยังคะ
เปิดร้านแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ขอกินปูผัดผงกะหรี่หน่อยได้ไหมคะ
โอเคค่ะ ได้เลยค่ะ
โอ้ทำปูค่ะโอ้มีการหั่นค่ะอย่างคล่องแคล่วค่ะ ต้องหั่นค่ะ โอ้ปูผัดผงกะหรี่ ล้างน้ำ เอาไปใส่กระมังเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้
ได้ยัง โอเค
เนี่ยปู
พูดดังๆนะพูดดังๆนะ
กินได้ไหมเนี่ยโอ้โห
กินได้อยู่ค่ะ
โอ้ผัด
ปูตัวใหญ่มากเลยเนาะ
โอ้แม่ค้าทำอาหารน่าทานมากเลยค่ะ
โอ้โหขอดูกีมปูหน่อยสิมันจะหนีบมือไหมเนี่ย
ก้ามปูค่ะ
ไม่หนีบค่ะ
อ๋อกล้ามปูล่ะ
กิมเป็นคนเมียงเจ้านะคะ
ของขวัญตัดออก
<laughs> ไหนตักใส่จานให้แม่ทานเลยโอ้เอาเอาเอา
อุ้ย โอ้โหแม่ค้า ได้อาหารแล้วนะคะคุณปูหงายท้องค่ะกี่บาทละคะคุณปูหงายท้องเนี่ย
5 บาทค่ะ
โอเคค่ะ
ปูถูกมากเลยนะ ปู5 บาทค่ะ
อ
คุณแม่กินก่อนนะคะ
ืม เอา
ชามอยู่ด้านล่างเนี่ยค่ะ
โอ้ยอร่อยค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณแม่ถนัดมือค่ะ
<laughs>
ได้ค่ะ
โอ้ <coughs> คอแห้งค่ะไม่มีน้ำแล้วค่ะ คอแห้ง โอ้โห ลินน้ำชาโอ้เสิร์ฟน้ำชาค่ะนะคะ
เทเร็วมากเลยนะน้ำแก้วเนี่ย <laughs> เหมือนใส่น้ำปลาเลย
อี
ใส่น้ำลาย
คุณแม่ค้าขาอาหารที่นี่อร่อยมากเลยค่ะอยากกินปลาทอดกระเทียมอีกหนึ่งอย่างได้ไหมคะ โอเคค่ะ
<laughs> อ่ะหยิบเลย
ปลาทอดกระเทียมนะคะแม่ค้า
ต้องตัดขี้มันออก
พูดดังๆค่ะทำอะไรบ้างพูดดังๆเลย
กำลังตัดขี้มันอยู่
โอ้โห
ขอดเกล็ดโอ้โหรู้วิธี
อือหืออือหือ
ขอดเกล็ดนะ ล้างน้ำให้สะอาด ก็ลงกระทะเลย ค่ะนะคะกระทะทองแดงนะคะ
<laughs> อ่ะเสร็จหรือยัง ปิดไฟตึ๊ดโอเค
จานใส่ปลาอยู่ข้างล่างค่ะแม่ค้ายาวๆค่ะ โอ้โหโอ้โหแม่ค้าคล่องแคล่วโอเค แม่ค้าคะได้ข่าวว่ามีผลไม้ด้วยใช่ไหมคะขอทานกล้วยกับแตงโมด้วยค่ะ จัดใส่จานมาเลยค่ะ
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งก่อน
ใส่ถ้วยก่อนเอาวางตรงนี้ก่อน มีปลาละ กล้วยกับแตงโมโอเคค่ะ
เท่าไหร่คะแม่ค้า
3 จาน 5 บาทค่ะ
โอ้โหถูกอีกแล้วค่ะร้านนี้นะคะทานอาหารที่5 บาทเองนะคะ
Oh yeah.
เรามาชิมกันก่อนค่ะปลาค่ะ อุ้ยปลาที่นี่กรอบอร่อยค่ะนะคะโหแตงโมที่นี่นะคะกินได้ทั้งเปลือกค่ะงำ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 นะคะกล้วยที่นี่ก็มาแบบครึ่งลูกนะคะครึ่งลูกงำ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 อร่อยค่ะโหร้านนี้ถือว่าเด็ดค่ะนะคะแม่ค้าค่ะ <coughs> คอแห้งแล้วค่ะ นี่เทน้ำปลาให้กินหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
ว้าวหมดค่ะอิ่ม
อันนี้ค่ะน้ำปลาลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อ่า